หลังจากการทำลายแผนการครองโลกครั้งที่ 2 ได้ Regular Army บุกไปจับนายพลมอเดิร์นถึงไม่สามารถจับได้ แต่ภารกิจนั้นก็สำเร็จลุล่วงไปแล้ว มาโคและทามะต้องการที่จะลาออกและวางมือกับเรื่องนี้ แต่การลาออกของทั้งคู่ต้องถูกปฏิเสธ เพราะยังมีพวก Rebel Army หลงเหลืออยู่ทั่วโลก ในขณะเดียวกันหน่วยสเปโร่ที่เป็นหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลนั้น ได้เจอเบาะแสการหายตัวไปของนายพลมอเดิร์นพร้อมกับต้องสืบสวนกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก อย่างสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนที่เจอในฐานทัพของรัสเซีย โดยมีการส่งนักวิจัยบางส่วนไปเก็บตัวอย่างมาทดลอง แต่ขาดการติดต่อหลังจากได้รับรายงานเรื่องเกี่ยวกับศพเดือนได้ ไม่ใช่แค่นั้น มีการทดสอบนิวเคลียร์ที่ไม่สามารถระบุที่มาของการทดสอบหลาย ๆ ครั้ง ในเกาะทะเลแปซิฟิก ผู้คนแถวนั้นได้บอกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์อาศัยอยู่เต็มเกาะ ทาง Regular Army รู้สึกได้ถึงความผิดแปลกนี้เลยส่งมาโคและทีมของเขา เพื่อรับภารกิจใหม่โดยทันที สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Metal Slug 3 ใช่ไหมโม
ฮะ
มึงอยู่ใน Metal Slug 3 ใช่ไหม
ไม่
เรื่องของมึง
นี่คนละสี่
กูไม่สนไอสัตว์ภาคสี่เล่นภาคมันก็ขึ้นอยู่แล้วเลข3เนี่ยมึงเถียงกูภาค6เป็นภาค 5ไอ้บ้า
เอ อ
อย่าให้ต้องพูดนะมึงทำในไหนอ่ะ
ไม่มี อ่ะว่าแต่ปะ
โอเค เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโมกด ไหนกดเลยโม
ไม่ พี่ยังไม่เพิ่มเครดิตให้ผมเลย
เอาเอวะเฮียลืมใส่
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เล่นหรอก
พี่กำลังเพิ่มเครดิตให้อยู่อ๋อมาเต็มแล้วเนี่ย
โอเคผมอ้อยพาราเซกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเล่นด้วยกันไม่ได้โอเคกดเลยโมกดเลยกดชุบตัวเลย
อ่ะ กดอะไรอ่ะ
เรื่องของเรื่องคือเสียงมันอีสปอร์ตแบบเสียงมันเฮี้ยมากเราก็เลยเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมโม
นี่ไม่ พูดมากว่ะเล่นไม่พูดมากเล่นอ่ะ
โอเคงั้นพี่เลือกเป็น
อืม
มาโค
ริคาโดไมลอส
ใช่ตามมาเรื่องที่พี่บอกไปตอนนี้เราอยู่ในเกาะด็อกเตอร์มาวู
ตอน พี่บอกตอนไหนวะ
พี่ บอกก็กูบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไอ้เหี้ยมึงเข้าใจคำว่าตัดต่อประสาทนะ
ไม่
โอเคอย่างที่บอกไปโม่ที่เนี่ยมัน ไปไหน ทางนี้ ไอ้บ้านี่อย่างที่พี่บอกเลย
เออมันแดกปลาอยู่ไม่ได้บอก
ใช่ มึงให้กูบอกไหม พี่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยอย่างที่แกเห็นนะตะกี้นะมันเป็นฐานระเบิดนิวเคลียร์มันเป็นการทดลองนิวเคลียร์แปลกๆแล้วเราได้รับสาเหตุได้รับรายงานมาว่า มีพวกตัวกลายพันธุ์น่ะอาศัยอยู่แถวนี้เราเลยไปสำรวจ
เหม็นมีเลย เหม็นมีเลย
เต็ มเกาะบอกไม่มี นี่มึงทำงานหน่วยไหนนะฮะ
ไม่มี หน่วยสืบราชการลับ
โอ้โหไอ้เหี้ย คนแตกตื่นกันทั้งประเทศเพราะมึงคนเดียวไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
เขาจะเชื่อมึงหรือเปล่าอ่ะ พี่ขอ
ผมคืนไม่ให้ผมคืนมาเตอร์มาไกลซีครับ
โอ้โหมึงมันเกิน
แล้วผมจะไม่ยอม
นี่เห็นว่าภารกิจนี้มันทำยากพี่เลยพามึงมาเนี่ยอุ้ย
แล้วผม วันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ลูมิไงพี่แกชอบหลงทางตลอดเหมือนภาค2
โซโลโซโลนโซโลนโซโลน เว้ย
เฮ้ยแตงโม
เอ้ย สดไม่แตกแตก ตายเฉยเลย
ไอ้พวกกายพันธุ์พวกนี้มันเหลือเกินนะเนี่ยมันเยอะจังวะ
เอ้ย เออเคลียร์ด้านบนหน่อย
เรียบร้อยพี่เคสเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยผมทำ challenge แต่ผมจะไม่ตายให้ดู
เย็ดเค
จะให้ไปกายปล่อยไม่ตาย
วงเล็บล้อเล่นไอสัตว์
เอ้ยลง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ตีตี
เฮ้ย
ตีตีตีไป
พี่จัดการอาคารให้
อะไรพี่
นี่เรียบร้อย ไปทางไหนโม
เรียบร้อย ลงข้างล่างพี่
แล้วมึงขึ้นทางมาทำไมอ่ะอุ้ยเอาชี้หายเดี๋ยวนะ กูฆ่าตัวตายให้กัน
อะไรก็ตายเลย
พี่คามิคาเซ่ให้มันก็ได้
ครับพี่แต่ไม่มีใครให้สละนะ
ดา อย่างที่บอกไปไว้ว่าที่เนี่ยมันโดนไอ้พวก rebel มันมาเพื่อที่จะแบบว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้งานในพวกสัตว์พวกเนี้ยพวกสัตว์กลายพันธุ์ให้เป็นอาวุธชีวภาพเดี๋ยวมึงจะไปไหนเนี่ย
อืม
ทางนี้
ตะโกนเสียงดังวะ
ใช่พี่ตอนนี้คือพี่รู้สึกไอ้นี่เว้ยพี่รู้สึกอุ้ยเชี่ยตัวใหญ่ใช่ไหม
โอ้ อ้าว เหม็นใหญ่เลย
มัน อู้ เฮ้ยมันมีวิวัฒนาการขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยวได้แค่นี้เนี่ย ในตายเอ้ยของกูใน
แน่งั้นพี่ขอลืมข้างบนแล้ว
เอ้ยลิงลิงลิงไม่ให้
เดี๋ยวได้มึงเอาปืนไปแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ
คือปุ๊บ อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้
โอเค เอาไปเลยไม่เอาก็ได้
ใน ต้
โอ้โห
องให้ pro player รู้ไหม
อุ้ย
ในตายตาย
อะไรซิสเตอร์อ้า
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา เอาแม่งสองอันเลย
แล้วกูอยู่ไหน อ้าว
กระจอกเอ้ย
เฮ้ย นี่มันตัวไอ้ซุปเปอร์วาแคนนี่หว่า โอ้โอ
เปอร์วอลเคน
โอ้โอ
SV เหรอ sexual harassment โอ้ย
มัน
โอ้ย
SV สลักน้อยมันมึงทำไมมันเขินอีกแล้วเหรอ
ไม่ผมไม่เกี่ยวไม่กายผิด
อุ้ย
เออเอ้ยตอนดีลุงขายไก่อ้าว
อ้าว
ลุงขายไก่
นี่มึงให้ลุงกูไปขายไก่แล้วเหรอ
นี่เอาไปเด็ก ใช่นี่เอาไปเด็กอุ้ยมันเจ็บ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 
เอ๊ เจ็บไง ไม่ชอบใจไม่อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาผมไปด้วยอ้าว
อุ้ย เออ
โอ้เห็นไหมไม่ตายเลยกระสุนตลอดเลยแบบ
มันก็เก่งเกิน
ยิ้ม ยิ้มหาพ่อ
อ้าวไอ้เหี้ยลืมบอกชื่อไปเลยตะกี้บอสมันชื่อ Huge Hermit
ยูเกตดีอุ้ยคะแนนเยอะกว่า
Why
เป็นเจ็ด complete
มีเงิน42,000ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะเว้ย โอเคโม่ตอนนี้เราอยู่ที่ออรัสเซีย
มันไม่ใช่เงิน สุดกับเบียด
<laughs> เอาคำด่าขึ้นมาต้นเลยที่นี่แหละที่บอกว่าพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานแล้วเขาหลังจากมีเหตุการณ์ซอมบี้ปุ๊บอะพวกเขาก็ขาดการติดต่อไปเลยเว้ย
อ๋อเขาผลิตวอลก้ากันใช่ไหม อุ้ย
มันอุ๊ย นี่กูต้องเป็นทุกรอบเลยใช่ไหม
เขาผลิตวอลก้ากันพี่
เนี่ยอันนี้เอาวอกก้ากูไปแดกไอ้สัตว์
เออพี่เก็บยาเก็บยาเก็บยา
อึ๊บดึง
เดี๋ยว
แล้วมึงอะไรกูกันทำไม เอาไป
ไม่ต้องเอาไม่ต้อง
แดก
สวย
ล้างฉากล้างฉาก
ไอ้ยิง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 เฮ้ยเอาระเบิดไปเอาระเบิดไป
เออ
กลายเป็นซอมบี้แล้ว นี่
เออ ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
เลือดกูเป็นระเบิดได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยล้างฉากเองล้างฉาก
มาละ ได้จ้ะ แล้วท่านนี้คือใคร
อ๋อคือประธานาธิบดีที่เครื่องบินตกกันแหละ
อ๋อท่านมาได้ไงวะเนี่ยอุ้ย
เออ
อุ้ยข่าว
thundercloud
ฝน
มันไม่ใช่ฝนมันคือไฟฟ้า
ฝน
จริงมาดิ
เอ้ยเก็บยาพี่เก็บยาเก็บยา
โอเค
เก็บยาเก็บยา
ได้เฮ้ย แล้วมึงจะมาให้กูเก็บยาพ่อมึงเหรออุ้ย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 เออนี่ไงตายห่าไปดิ
เก็บยาได้แล้ว
นี่ไง ถ้าไม่กูหายเองก็ได้สัตว์เลย ไม่เย็ดลิงแม่งเลย
เฮ้ยลิงไปแล้ว ลิงมันมาจังใสวะ
ใช่
อ้าว
ลิงจักจัก
แล้ว เมฆผมหายไปไหนอุ้ย
อ๋อแกยิงหมดแล้วไงแก ได้อาวุธมาแล้วไง
อ๋อนี่
อ่ะไอพวกเลเวลพวกเนี้ยที่มันมาแถวนี้ก็เพราะว่ามันรู้เรื่องของไอ้มนุษย์ต่างดาวไม่ใช่หรอ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย บราต่างดุด
อุ้ยอุ้ย
ยิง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 
อุ้ย ระวังตายนะระวังตายนะ
แตก ไม่ผมไม่มีวันตายโอ้
ไม่อะไร อ่ะกูกลายเป็นซอมบี้ซะแล้วไอ้เหี้ย
เจอได้ผมว่าเป็นซอมบี้ซอมบี้ไร้สมอง
นี่เนี่ย
อุ้ยหลบ
นี่เนี่ย
พ่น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 
ได้
พ่นอ้วอ้ว
ล้าง ฉากไหม
อ้อ เอ้ยผมเก็บเฟรมเอง
โอเค
ผมดูแลดีกว่าพี่โอ้ยขาดแล้วหนึ่งนะ
นี่อะไร เอ้ย
เฮ้ยมันกันสะท้อนได้ด้วย โอ้โห
มันสะท้อนมันโดนหำใครมาหรอ
เออ
อุ้ย อย่าระเบิดไป
หยอดหยอดหยอด
นี่แน่ โอเค
หยอด
ไม่ได้แดก
น่าไปแล้วเสียเวลา
นั่นแหละคือฐานพวกรัสเซียจริงๆแล้วพวกรัสเซียเขาก็เห็นปรากฏการณ์มนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนั่นแหละ
อุ้ย ไอ้ มนุษย์ต่างด้าวเลยนะนี่พูดมากตายไป
อุ้ย นั่นไงพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
ไอ้ เอ้ยไม่ไกลผมอยากลองว่าไอ้ตรงนี้มันข้ามได้ไหม
ได้
เนี่ยโดดข้ามไปเลยเอ้า
อ๋อ มันก็ข้ามได้นี่หว่าแต่ว่ามันไม่ให้เราไปต่อ
เออ เออใช่งั้นทำลายไปอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยผมจะเสียเฟรมเปล่าไม่ได้หนึ่ง
นี่ไงโอเค
เก็บไม่สวย
ไปได้ rocket launcher ขนาดใหญ่
โอ้ยเกือบไม่ได้ใช้เกือบไม่ได้ใช้
เฮีย
ทำไม rocket ลูกมันใหญ่อย่าง
มันเป็น rocket
อุ้ยหนาวหนาว
ใหญ่
หนาวหนาว
แสดงว่าแถวนี้มีผี
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
อุ้ย
เฮ้ยเจอหรอ
ไอ้เฮียได้ยิงว่าไปลูกหนึ่งด้วย
ยิงไปหนึ่งลูก
นี่แหละ โอเค
ไอ้ยา
เอ้ย
อายายาอุ้ย
โอเค
ไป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 อุ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเราไปฐาน โอ้โหเฮ้ยไม่คามิกาเซ่ด้วยว่ะ
โอ้ยติดเกียร์ ใครเป็นคำ
อาจารย์
ต่อ
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
โอ้ยเฮีย
เป็นไงฮาไหมคนดูอุ้ยกลายเป็นซอมบี้
เฮ้ยระวังระวัง
คนดูฮามากเลยเมื่อกี้
เออ
นี่หลบ
มาดิมึงมาดิ
เอ้ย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 เดี๋ยวผมล่อให้พี่กายโดนดีกว่า
อุ้ย ลืมไปลืมมันเป็นซอมบี้ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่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 
นำไปนำไปนำไป
ไม่
ไม่งั้นเราจะตายกันหมดพี่
เฮ้ยมันใกล้มันใกล้โอ้ย
อุ้ย สวยสวยสวย
ชอบใจชอบใจ
ตายไปซะ ตายไปซะ โอ้ใช้เครดิตเปลืองว่ะเธอ
แม่ ชอบ ชอบใจอ่ะชอบใจอ่ะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ ฮึบ
อุ้ย
นี่แน่อาจารย์
เอ้ย เอ้ยเกือบโดนอุ้ย
ไม่ได้แดกเอ้า
นี่ไม่ได้แดก
เย้นี่เป็นอีกอะอะไร
โดนไปยิงดอกใหญ่
มาดิมาดิ
เผา
เออ
ยิงยิงยิงหน่อยเอ้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะใช้ระเบิดไอ้พี่
ย
ต้องเก็บยาเก็บยาไปเก็บยาไป
เว้ย เออโอเคเออเคลียร์เคลียร์ง่ายๆหน่อย
เออ ไอพวกเนี้ยคือพวกโมโนไอเป็นมนุษย์ต่างดาวแหละแต่พวกเราชินกับการฆ่ามนุษย์ต่างดาวไปแล้วนะอันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไร
หนาวมาก
ใช่
ไม่สนเลย
อ้
เผา
วก
เผา เผา
อ้วก
เผาเผา เผา เผา
อุ้ย
เผาเผา
ไอ้นี่ไงพี่ทำประโยชน์ให้มึงได้อยู่เนี่ยหายไป2
เผา
ตัวเป็นไงล่ะ
เผา เผาเผา
โอ้ไม่ใช่เพื่อน
เผาอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโคตรง่ายเลยถ้ามีปืนไฟเนี่ยเผา
อุ้ยโคตรง่ายอ่ะ
เห็นไหมพี่ต้องเก็บปืนไฟไว้เดี๋ยวจิบหายหลบไงวะ
โอ้โหเยี่ยเยี่ยเยี่ยโหยิงโคตรรัว
โอ้ย
ยิงโคตรรัว
เหี้ยเหลือตัวเดียวยิงโดนใช่ไหม
นี่ไงล่ะ
easy โถ
easy ครับผมเฮ้ย
อุ้ยตัวเหี้ยอีก
อันนี้มันยาน
นี่ปาระเบิด
อายานของพวกโมโนไอแหละ
ระเบิด
เฮ้ยลอง
เฮ้ยหลบ
ศิลา
ไม่
ศิลาจาหลวม
ราชาลึก ศิลาจาลึก สงสัยมันมาจากประเทศไทยแน่เลย
หลวมเนี่ย
เออ
เฮ้ยระวังนะเว้ยไอ้ศิลาจาหลวมนี่มันเล็งแล้วมันลงมา ซิมันกันตาย
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้
เกือบโดนเหี้ย
โอ้
ทำอะไรวะเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เธอทำอะไรนิดๆหน่อยๆเมื่อกี้แกไม่เห็นแกต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ยช่วยผมด้วย อ๋อ ไม่ชี้ไม่รู้
เออไม่ชี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่ยิงให้ไม่ยิงให้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงช่วยกูก่อน
เฮ้ยคนลุงคนลุง คนลุงขายกัญชา
นี่กูจ้างมึงมาเพื่อมาช่วยกูวะเนี่ย
ใช่ จ้างมาเพื่อมาฆ่าพี่
เดี๋ยว
ไม่ยิงไม่ยิง
ใครจ้างมึงมาฆ่ากูโอ๊ย
ไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิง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 
อุ้ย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  อุ้ย
ไม่ยิงไม่ยิง
อะไร เดี๋ยวก็ล่อของจริงมาหาแม่งเลย เอ้ยได้ของดีแล้ว เฮ้ยไปเล็งแล้วเล็งแล้วโดนไปดิ
อุ๊ย ไม่โดนไม่มีทางหนาวหนาว
โดนไป นี่ไงล่ะ
โอ้ easy โหศิลาจารึกอะไรวะ
ใช่ มันศิลาจาหลวมนี่อย่าไปลึกเลยหลวมพอ
เออ พระเจ้าตากไม่ถูกใจสิ่งที่ เล่นเหี้ยเลย
เออเขินชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ย